สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการศรรัก ลิเกนักพยากรณ์นะครับศิษย์ท่านซานติบาบาจีกุรุจีด็อกเตอร์ไมและอาจารย์บอยอนาเดช Yes or No จากสถาบันราชายิปซีบำบัดคนแรกแห่งประเทศไทยนะครับสำหรับผมก็คือศรรัก ลิเกนักพยากรณ์นะครับหรือว่าศรรักนาถพินิจสนใจจะติดต่อผลงานการแสดงผมติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02092 นะครับ869 1492 จะได้ทีมงานยิ่งใหญ่อลังการมา ระดับเกียรติในงานท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เดือนแห่งความรักเดือนสุดท้ายแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับว่า ใครทั้ง7วันที่เกิดเนี่ยนะตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เนี่ยนะครับใครมีเกณฑ์ที่คบกันเป็นเพื่อนมาผูกสัมพันธ์กลายเป็นคนรักกันนะครับเราลองมาดูกันนะครับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนนะครับ
คณะลิเกศรรักนาถพินิจพระเอกลิเกนักพยากรณ์โลดแล่นอยู่บนเส้นทางการแสดงลิเก ที่สร้างรอยยิ้ม เสียงปรบมือ และความเพลิดเพลินให้กับผู้ชมนับหมื่นนับพันมานานนับ10 ปี
เจอ กันนาน คิดถึงจังเลย
กว่า 50 ชีวิตที่ร่วมพลังกันสร้างสรรค์การแสดง เนรมิตความอลังการ ทั้งระบบแสงสีเสียงมิติใหม่อย่างเต็มรูปแบบ เพื่อสร้างความสุขสุดสำราญแสนอภิรมย์ให้ประจักษ์กับสายตาผู้ชม
เป็นวันแรกเลยนะครับว่า จากเพื่อนจะกลายเป็นคนรักกันหรือไม่นะครับ โอ้ได้ DM เพจนะครับบ่งบอกนะท่านที่เกิดวันอาทิตย์เพื่อนนะครับ ระวังให้ดีนะครับบอกกันไปเถอะนะครับไม่ต้องวางฟอร์มจากเพื่อนเป็นคนรักได้อย่างแน่นอนนะครับ มาดูการงานท่านที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนะครับ การงานของท่านได้ The Fool นะครับบอกชิลๆทำไปเรื่อยๆนะครับแต่ยังไงก็ต้องรักษาหน้าที่การงานของเรานะครับอย่าปล่อยปละละเลยนะครับเรามาดูกันนะครับ ว่าสุขภาพท่านจะเป็นอย่างไรสุขภาพเขาบอกว่าได้ The Chariot บ่งบอกว่าการเดินทางจะมีปัญหานะครับ ความเครียดนะครับแล้วก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับมาดูกันท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับว่า จากเพื่อน นะครับจะกลายเป็นคนรักหรือไม่สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ โอ้ไม่มีนะครับได้ The Death นะครับเพื่อนก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่สำหรับวันจันทร์ไม่มีเกณฑ์นะครับมาดูในเรื่องสุขภาพนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับสุขภาพของท่านนะครับ เขาบอกว่าอย่าเครียดอย่าคิดอย่ากังวลอย่าคิดมากนะครับเพราะว่าท่านจะคิดมากน้ำ ในร่างกายของท่านนะครับมันผิดปกติมันแปรปรวนนะครับระบบของเหลวต่างๆในร่างกายมีปัญหานะครับระบบปัสสาวะนะครับอาจจะฉี่ติดขัดนะครับให้ระมัดระวังให้ดีนะความเครียดนะครับมาดูว่าการงานจะเป็นอย่างไรนะครับ การงานของท่านนะครับไม่ค่อยดีนะครับก็บอกให้พักผ่อนให้มากๆนะครับได้ The Death นะครับการงานช่วงนี้สัปดาห์นี้ไม่ค่อยดีนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ
แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ ไม่มีต้อยต่ำไม่ต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า
การแสดงที่กลั่นกรองจากความสร้างสรรค์ หยิบยกสถานการณ์ปัจจุบันที่เข้ากับยุคสมัย ใกล้ชิดผู้ชม มาผสมผสานในการแสดงนั้น ทำให้การแสดงลิเกของคณะศรรักนาถพินิจแตกต่างจากการแสดงลิเกคณะอื่นๆ แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งเสน่ห์ การร้องการร่ายรำอันเป็นเอกลักษณ์ที่งดงามของลิเกไทย
มาต่อกันท่านที่เกิดวันอังคารนะครับว่า จะมีเกณฑ์จากเพื่อนกลายเป็นคนรัก หรือไม่นะครับ ได้ Devil นะครับ Devil จริงๆแล้วนะครับ จากเพื่อนกลายมาเป็น คนรักหรือไม่นะครับบ่งบอกว่ามีสิทธิ์นะครับถ้ากลายมาเป็นความรักนะครับก็คือจะรักหัวปักหัวปั๊มเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ สำหรับปีนี้นะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะครับมาดูการงานท่านที่เกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไรนะครับ การงานของท่านนะครับ ตอนนี้งานใหม่ๆกำลังเข้ามานะครับบริหารจัดการให้ดีนะครับได้ The Chariot นะครับมาดูซิว่าสุขภาพท่านจะเป็นอย่างไรนะครับ ในด้านสุขภาพนะครับได้ The Lover นะครับเขาบ่งบอกว่าให้ดูระบบสืบพันธุ์ให้ดีนะครับหรือว่าภูมิแพ้ต่างๆอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ผู้หญิงอาจจะเป็นปัสสาวะติดขัดอาจจะเป็นกรวยไตอักเสบได้ให้ดูแลให้ดีอย่าทานน้ำบ่อยๆแล้วก็เมื่อปวดปัสสาวะก็ต้องเข้าห้องน้ำอย่าอั้นไว้นะครับสำหรับสุภาพบุรุษก็เหมือนกันนะครับ มาดูนะครับว่า ท่านที่เกิดวันพุธนะครับ จากเพื่อนจะกลายมาเป็นคนรักหรือไม่ลองมาดูกันนะครับวันพุธแน่นอนครับวันพุธโดดเด่นแน่ปีนี้เพื่อนจะกลายมาเป็นคนรักนะครับได้ The Lover นะครับมาดูว่าการงานของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับท่านที่เกิดวันพุธการงานของท่าน The Chariot นะครับบ่งบอกว่าบริหารจัดการให้ดีงานใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะครับแล้วสุขภาพนะครับท่านที่เกิดวันพุธจะเป็นอย่างไรนะครับสุขภาพ ได้ The Lover บ่งบอกว่าระวังระบบสืบพันธุ์นะครับระวังระบบภูมิแพ้ต่างๆนะครับจะเกิดขึ้นนะครับระบบสืบพันธุ์ก็คืออาจจะเป็นปัสสาวะอักเสบได้นะครับให้ระมัดระวังมาดูกันวันพฤหัสจากเพื่อนจะพัฒนาการมาเป็นคนรักหรือไม่นะครับ
เสียงเพลงที่ดังขับกล่อมจากน้ำเสียงอันอ่อนหวานของบรรดาพระเอกและนางเอกลิเก ที่ผลัดเปลี่ยนกันออกมาสร้างความบันเทิงด้วยเสียงเพลงลูกทุ่งอันไพเราะเสนาะหู
ได้ DM เพจนะมีสิทธิ์เลยครับจากเพื่อนกายจะมาเป็นคนรักได้นะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสโดยรวมนะครับมาดูการงานจะเป็นอย่างไรท่านที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัสได้ The Moon นะครับในสัปดาห์นี้นะครับบ่งบอกว่า อย่าเครียดอย่าคิดอย่ากังวลแต่ถ้าท่านทำเกี่ยวกับการบันเทิงหรือการแสดงนะครับท่านจะโดดเด่นนะครับสำหรับ สัปดาห์นี้นะครับแล้วสุขภาพของคนวันพฤหัสเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันนะครับ สุขภาพบอกให้พักผ่อนมากๆในสัปดาห์นี้นะครับระมัดระวังนะครับการเดินอาจจะสะดุดหกล้มได้นะครับมาต่อกันท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับว่าจะมีเกณฑ์ไหมจากเพื่อนจะผูกพันกลายมาเป็นคนรักกันหรือไม่นะครับ ได้ The Death นะครับบ่งบอกว่าปีนี้ยังไม่นะครับภาพโดยรวมนะครับมาดูการงานของท่านที่เกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ ได้ The Lover นะครับทำอะไรก็จะเป็นที่รักใคร่ของสาธารณชนนะครับของทุกคนที่พบเห็นในการงานนะครับ รับรองว่างานมั่นคงแน่เจ้านายรักนะครับมาดูสุขภาพของคนที่เกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไรนะครับ สุขภาพเขาบอกว่าเครียดคิดกังวลนะครับหลายๆเรื่องมองช่องทางจะ ทำไม่นู่นทำไม่นี่โปรเจกต์เยอะไปหมดคิดเยอะไปหมดก็จะปวดหัวปวดหลังนะครับปวดเบ้าตาได้นะครับให้ระมัดระวังนะครับท่านที่เกิดวันศุกร์มาดูกันท่านที่เกิดวันเสาร์จากเพื่อนจะกลายมาเป็นคนรักหรือไม่นะครับวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับ
ด้วยความมุ่งมั่นของทุกคนในคณะ ผ่านทุกท่วงท่า ขับกล่อมทุกท่วงทำนอง ถ่ายทอดความสุข ความสนุกสนานให้กับเหล่าบรรดาแม่ยกแฟนลิเก ด้วยความมุ่งหวังที่จะสืบสานศิลปะการแสดงลิเกร่วมสมัย และศิลปะการแสดงขับร้องเพลงลูกทุ่ง ให้คงอยู่กับสังคมไทยต่อไป ทีมงานคณะลิเกศรรักนาถพินิจพระเอกลิเกนักพยากรณ์ทุกคน จึงทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ สรรสร้างทุกการแสดงอย่างเต็มความสามารถ เพื่อเติมเต็มรอยยิ้มและความสุขให้กับผู้ชมทุกคน
ท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับได้สเต็งมีสิทธิ์เลยนะครับจากเพื่อนกลายมาเป็นคนรักได้อย่างแน่นอนนะครับมาดูซิว่าการงานท่านจะเป็นอย่างไรนะครับการงานของท่านได้ The Lover นะครับบ่งบอกว่าในกุมภานี้งานของท่านนะครับโดดเด่นนะครับเป็นที่ถูกอกถูกใจของเจ้านายนะครับของลูกน้องนะครับมาดูการสุขภาพของท่านที่เกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างไร สุขภาพนะครับก็บอกว่าไม่เป็นไรไอ้ที่ป่วยหายแล้วนะครับเริ่มดีขึ้นนะครับได้ judgment นะครับ แล้วก็เราพยากรณ์ครบกันหมดทั้ง7วันแล้วนะครับแล้วก็ ครบทั้ง4อาทิตย์นี้แล้วนะครับในเดือนแห่งความรักก็ขออวยพรนะครับในนามศรรัก ลิเกนักพยากรณ์ขออวยพรคู่รักต่างๆของท่านถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับสัมมาวาจาความรักจะได้ยืนยาวนะครับผิดนิดเบาหน่อยหนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันนะครับถึงจะอยู่กันได้ถึงจะครองคู่กันเหมือนปู่ย่าตายายเรานะครับ อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับในเดือนแห่งความรักจะทำอะไรก็มีสติกันนะครับติดต่อผลงานการแสดงศรรัก ลิเกนักพยากรณ์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์092 869 1492 หรือสนใจจะพยากรณ์กับผมก็บล็อกอินมาหรือโทรมาเบอร์นี้ผมจะพยากรณ์แล้วนัดกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับขอให้เฮงๆรวยๆโชคดีครับขอบคุณสถานที่ ของบางแสนนะครับตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าแหลมแท่นนะครับลองมาสัมผัสบรรยากาศตอนนี้หนาวมากนะครับผมขอบอกนะครับเสียงอาจจะคืออาจจะสั่นแล้วก็ลมอาจจะวูบวาบวูบวาบอาจจะมีเสียงเข้าไปใน ลำโพงท่านบ้างนะครับก็สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับบ๊ายบายเฮงๆครับ
คณะลิเกศรรักนาถพินิจพระเอกลิเกนักพยากรณ์โลดแล่นอยู่บนเส้นทางการแสดงลิเกที่สร้างรอยยิ้มเสียงปรบมือและความเพลิดเพลินให้กับผู้ชมนับหมื่นนับพันมานานนับ10 ปี
เจอ กันนาน คิดถึงจังเลย
กว่า 50 ชีวิตที่ร่วมพลังกันสร้างสรรค์การแสดงเนรมิตความอลังการทั้งระบบแสงสีเสียงมิติใหม่อย่างเต็มรูปแบบเพื่อสร้างความสุขสุดสำราญแสนอภิรมย์ให้ประจักษ์กับสายตาผู้ชม
แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ ไม่มีต้อยต่ำไม่ต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า
การแสดงที่กลั่นกรองจากความสร้างสรรค์หยิบยกสถานการณ์ปัจจุบันที่เข้ากับยุคสมัยใกล้ชิดผู้ชมมาผสมผสานในการแสดงนั้นทำให้การแสดงลิเกของคณะศรรักนาถพินิจแตกต่างจากการแสดงลิเกคณะอื่นๆแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งเสน่ห์การร้องการร่ายรำอันเป็นเอกลักษณ์ที่งดงามของลิเกไทย
อย่างนี้ ข้ามปีก็มีอารมณ์
เสียงเพลงที่ดังขับกล่อมจากน้ำเสียงอันอ่อนหวานของบรรดาพระเอกและนางเอกลิเก ที่ผลัดเปลี่ยนกันออกมาสร้างความบันเทิงด้วยเสียงเพลงลูกทุ่งอันไพเราะเสนาะหู
แต่ยามเงียบๆอันนี้ นะคะแต่ยามเงียบๆนะมันเรียบร้อยนะ ยามเงียบๆอันนี้ นะคะแต่ยามเงียบๆอันเกิดเสียเวลา
เชื่อสิเป๊ะคงเป็นอีกหนึ่งวลีที่ติดหูใครหลายๆคนจากชื่อเสียงความแม่นยำในการพยากรณ์ดวงชะตาของพระเอกศรรักนาถพินิจศิษย์ราชายิปซีบำบัดคนแรกของเมืองไทยที่จะช่วยบำบัดและชี้ทางสว่างให้กับทุกคนกันแบบแนบชิดติดขอบเวทีในทุกวิกการแสดง ด้วยความมุ่งมั่นของทุกคนในคณะ ผ่านทุกท่วงท่า ขับกล่อมทุกท่วงทำนอง ถ่ายทอดความสุข ความสนุกสนานให้กับเหล่าบรรดาแม่ยกแฟนลิเก ด้วยความมุ่งหวังที่จะสืบสานศิลปะการแสดงลิเกร่วมสมัย และศิลปะการแสดงขับร้องเพลงลูกทุ่ง ให้คงอยู่กับสังคมไทยต่อไป ทีมงานคณะลิเกศรรักนาถพินิจพระเอกลิเกนักพยากรณ์ทุกคน จึงทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจสรรสร้างทุกการแสดงอย่างเต็มความสามารถ เพื่อเติมเต็มรอยยิ้มและความสุขให้กับผู้ชมทุกคน